สวัสดีครับพบกับ channel ของ KGS Land พลศรีฟาร์ม หกอันดับพ่อพันธุ์ควายไทยยอดนิยม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พ่อพันธุ์ควายไทยอันดับที่หกเจ้าเพชรลำโขง เพชรลำโขง ปัจจุบันอายุประมาณสามปีกว่า เป็นพ่อพันธุ์ที่ได้รับความนิยม สังกัดบิ๊กไอฟาร์มควายไทย จังหวัดพิษณุโลก เจ้าเพชรลำโขง เป็นพ่อพันธุ์ที่มีหน้าตาที่หล่อ และมีทรงเขาแบบสมัยใหม่ พันธุกรรมมีดังนี้ พ่อคือป๋าปังแปดริ้ว ซึ่งมาจากสายทองสุก ส่วนแม่คือแม่งามตา ซึ่งมาจากสายเพชรอุดร ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของเจ้าเพชรลำโขง เจ้าเพชรลำโขง ปัจจุบันสูงมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร และมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัม เป็นพ่อพันธุ์ที่มีโครงสร้างใหญ่ แข้งขาใหญ่ เขามีกีบและข้อขาที่แข็งแรง แผ่นหลังกว้าง กล้ามเนื้อเยอะ จ่ายลูกให้โครงสร้างและกล้ามเนื้อเยอะ มีอัตลักษณ์ควายไทยที่ชัดเจน และที่สำคัญน้ำเชื้อราคาเกษตรกร จึงทำให้เป็นที่นิยมในปัจจุบัน ในส่วนของราคาน้ำเชื้อของเจ้าเพชรลำโขง น้ำเชื้อรวมเพศ ชุดละประมาณ ห้าพัน บาท จำนวน สิบสอง หลอด พ่อพันธุ์ควายไทย อันดับที่ห้า เจ้าบิ๊กเบิร์ด พ่อพันธุ์ควายไทย เหล่าอุทัยเลือดร้อย เจ้าบิ๊กเบิร์ด ปัจจุบันอายุประมาณ ห้า ปี สังกัดช่างทองฟาร์มควายไทย จังหวัดมุกดาหาร เป็นพ่อพันธุ์ที่มีวงเขาที่สวย มีหน้าตาที่หล่อ มีส่วนสูงมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร พ่อของเจ้าบิ๊กเบิร์ดคือเงินอุทัย ปู่คือเจ้านาค ส่วนแม่คือแม่สำริดสายลูกเจ้าหมูกำนันโป๊ต ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของเจ้าบิ๊กเบิร์ด บิ๊กเบิร์ดเป็นพ่อพันธุ์ที่มีกล้ามเนื้อคอใหญ่ ไหล่กว้าง มีหลังที่ตรงและลำตัวที่หนา ทำให้เป็นควายที่มีกล้ามเนื้อเยอะ มีอัตลักษณ์ควายไทยที่ชัดเจน จ่ายลูกให้ทั้งกระดูกและโครงสร้างที่ดี เป็นควายเหล่าอุทัยเลือดร้อยที่มีพันธุกรรมที่ดีและจ่ายลูกสวย ที่สำคัญน้ำเชื้อราคาเกษตรกร ในส่วนของราคาน้ำเชื้อของเจ้าบิ๊กเบิร์ด น้ำเชื้อรวมเพศชุดละประมาณ ห้าพัน บาท จำนวน สิบสอง หลอด พ่อพันธุ์ควายไทยอันดับที่สี่ เจ้าเทพมงคล พ่อพันธุ์ควายงาม จังหวัดมหาสารคาม เจ้าเทพมงคล ปัจจุบันอายุประมาณ เจ็ด ปี สังกัดควายงามฟาร์มดอนมหา จังหวัดมหาสารคาม เทพมงคล เป็นพ่อพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์แบบทั้งกล้ามเนื้อและโครงสร้าง พันธุกรรมมีดังนี้ พ่อของเทพมงคล คือเบิ้มพันล้าน ส่วนปู่คือปู่เบิ้ม แม่คือแม่เม ซึ่งมาจากสายอุทัย ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของเจ้าเทพมงคล เทพมงคลเป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวที่มีการใช้น้ำเชื้อกันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ด้วยโครงสร้างที่สูงใหญ่ ลำตัวยาวและมีความลึก มีกีบเล็บที่หนา วงเขาที่สวย และเป็นควายที่มีความเชื่อง มีอัตลักษณ์ควายไทยที่ชัดเจน จ่ายลูกให้โครงสร้างกล้ามเนื้อและความสวยงาม ที่สำคัญน้ำเชื้อราคาเกษตรกร เทพมงคลจึงอยู่ในอันดับที่สี่ ราคาน้ำเชื้อของเจ้าเทพมงคล น้ำเชื้อรวมเพศ ราคาชุดละประมาณ ห้าพัน บาท จำนวน สิบสอง หลอด พ่อพันธุ์ควายไทย อันดับที่สาม เบิ้มพันล้าน พ่อพันธุ์แกรนด์แชมป์งานกระบือแห่งชาติปี ห้าเก้า ปัจจุบันเบิ้มพันล้านมีอายุประมาณ สิบสอง ปี สังกัดพาราเพชรฟาร์ม จังหวัดกาฬสินธุ์ มีความใหญ่ยาวลึกและมีคุณสมบัติของควายงาม พันธุกรรมของเบิ้มพันล้านมีดังนี้ พ่อของเบิ้มพันล้านคือปู่เบิ้ม ซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว ส่วนแม่คือแม่บุญรวย มาจากสายเหล่าเจ้าหมูกำนันโป๊ต ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของเจ้าเบิ้มพันล้าน เบิ้มพันล้านเป็นพ่อพันธุ์ที่มีการส่งต่อทางพันธุกรรมที่ดี มีอัตลักษณ์ควายไทยที่ชัดเจน มีโครงสร้างดี โคนหางใหญ่ ลำตัวลึก หน้าอกกว้าง ไหล่ใหญ่ เขาคันซ้อน และมีลักษณะควายสมัยใหม่ เบิ้มพันล้าน มีอัณฑะที่สมบูรณ์เสมอกันทั้งสองข้าง ปลายลิ้นไม่หย่อนยาน จ่ายลูกให้โครงสร้างกล้ามเนื้อและความสวยงาม ในส่วนของราคาน้ำเชื้อของเบิ้มพันล้าน น้ำเชื้อรวมเพศ หลอดละประมาณ หนึ่งพัน บาท พ่อพันธุ์ควายไทย อันดับที่สอง ก้าวเจริญ พ่อพันธุ์แกรนด์แชมป์งานกระบือแห่งชาติปี หกสิบ พ่อพันธุ์ควายเจ้าเนื้อ ก้าวเจริญ ปัจจุบันอายุประมาณ สิบ ปีกว่า สังกัดบิ๊กไอฟาร์มควายไทย จังหวัดพิษณุโลก เป็นควายไทยที่มีลักษณะดีทั้งสี่ด้าน พันธุกรรมมีดังนี้ พ่อของก้าวเจริญคือเจ้าแบงค์ ส่วนปู่คือเจ้าสุดหล่อ แม่ของก้าวเจริญคือแม่เขาหัก เป็นแม่พันธุ์ที่ส่งลูกได้แชมป์มากมาย ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของก้าวเจริญ ก้าวเจริญเป็นพ่อพันธุ์ที่มีหน้าตาหล่อ มีแข้งขาใหญ่ มีกีบที่ใหญ่และแข็งแรงได้สัดส่วน มีกล้ามเนื้อเป็นมัดมัด อกมะพร้าวและกระดานหลังกว้าง กล้ามเนื้อในส่วนของสะโพกเยอะ เป็นพ่อพันธุ์ที่มีความสามารถในการส่งต่อทางพันธุกรรมที่ดี และที่สำคัญน้ำเชื้อราคาเกษตรกรจึงเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ในส่วนของราคาน้ำเชื้อ น้ำเชื้อรวมเพศ ราคาชุดละประมาณ ห้าพัน บาท จำนวน สิบ หลอด พ่อพันธุ์ควายไทย อันดับที่หนึ่ง ช้างอุดร พ่อพันธุ์ควายไทยที่เป็นที่นิยมสูงสุดในปัจจุบัน ช้างอุดร ปัจจุบันอายุประมาณ เจ็ด ปี สังกัดชาลีฉายฟาร์มควายไทย จังหวัดอุดรธานี เป็นพ่อพันธุ์ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของโครงสร้างและความสูง พ่อของช้างอุดรคือช้างอุทัย ส่วนปู่คือดาวซีพี แม่ของช้างอุดรคือช้างหนองบัวลำพู ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของน้ำนม ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของช้างอุดร ช้างอุดรเป็นควายที่มีความสูง ปัจจุบันส่วนสูงมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร มีลำตัวยาว แข้งขาใหญ่ มีกีบที่ใหญ่และแข็งแรง มีกล้ามเนื้อดี กระดานหลังกว้าง มีหน้าตาที่หล่อ วงเขาที่สวย จ่ายลูกให้โครงสร้างและกล้ามเนื้อที่ดี ให้ลูกที่สูงและลำตัวยาวกว่าแม่ และที่สำคัญน้ำเชื้อราคาเกษตรกร ช้างอุดรจึงถูกจัดอยู่ในอันดับที่หนึ่ง ในส่วนของราคาน้ำเชื้อ น้ำเชื้อรวมเพศ ราคาประมาณชุดละ ห้าพัน บาท จำนวน สิบสอง หลอด อีกหนึ่งช่องทางความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์กับเพจผสมเทียมสัตว์ กดติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกับสุดยอดพ่อพันธุ์วัวควายใน อี พี ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ